ครับสวัสดีครับทุกท่าน ผู้ชม ที่ติดตามช่อง YouTube ของเรานะบุญมีบาดาล นี่ครับเราก็ได้ขึ้นโครงสร้างแผงโซลาร์เซลล์นะครับ สูง 3 เมตรนะครับบ่อนี้พอดีลูกค้าต้องการความสูงนะครับเราเลยต้อง ทำให้สูงครับเป็นเสาปูนนะครับ พอขโมยเยอะนะครับ แบบนี้กันขโมยได้ครับแต่ค่อนข้างที่จะทำยากครับมันสูง แต่ก็ต้องทำนะเพราะป้องกันขโมยนะครับ พอมีประวัติเรื่องขโมยลักแผงลักอุปกรณ์โซลาร์เซลล์นะครับ เราก็เลยจัดให้ลูกค้า สูง 3 เมตร นี่ครับ เสาปูน หนักมากครับ เสาปูน 5 นิ้ว ความสูง 3 เมตร ตอนนี้เราก็ลำ ประกอบโครงสร้างอยู่แล้วก็จะติดแผงนะครับ น่าจะได้เทสน้ำวันนี้แล้วพอดีลูกค้า ใช้2ระบบนะครับบ่อนี้ ทั้ง AC DC ครับใช้แผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ใช้ไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ แล้วทีนี้ เราก็งานเจาะแล้วก็ต่อนะครับนู้น บ่อนั้นก็อีกเจ้าหนึ่งนะครับ ตอนนี้กำลังขุดเจาะอยู่ครับผม ลูกค้าก็ได้เห็นน้ำเยอะ เห็นฝีมือของเราแล้วครับก็เลยตัดสินใจเจาะ ว่าจ้างเราขุดเจาะต่อครับ เพราะว่า มาเจาะแล้ว2 บ่อไม่ได้น้ำนะครับ ลูกค้าก็ว่ายังไงก็ไม่มีน้ำแถวนี้ ทีนี้เรามาขุดเจาะ เจอน้ำเยอะมากเลยครับ ลูกค้าก็เลยตัดสินใจ ว่าจ้างเราขุดเจาะต่อครับ เราก็ได้ไปทำการขุดเจาะบ่อนั้นด้วย แล้วก็ติดแผงโซลาร์เซลล์บ่อนี้ด้วยครับ ไปควบคู่กันครับ เรารออุปกรณ์แล้วก็ได้ ไปขุดเจาะ บ่อนั้นได้ไปแล้วเกือบ30 เมตรครับเริ่มเจอตาน้ำแล้วครับเดี๋ยวจะพาไปดูตาน้ำ ก็วางแผนจะเจาะกันที่80 เมตรครับบ่อนั้น เราก็ขุดเจาะตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นแล้วนะครับ วันนี้ ตื่นเช้ามาเราก็ได้ลุยต่อนะครับ เขตพื้นที่ค่อนข้างที่จะ หาน้ำยากครับแต่ถ้าเจอตาน้ำนี่ตาใหญ่มากเลยครับ อันนี้ยังเป็นน้ำชั้นแรกนะครับ ยังไม่เจอตาน้ำใหญ่นะเพิ่งได้30 เมตร เรา คำนวณดูแล้วน้ำเนี่ยอยู่ที่ เกือบ50 เมตรครับตาแรกตา ใหญ่นะครับอันนี้เพิ่งเป็นน้ำซึมครับ ตาน้ำบาดาลนี้น่าอยู่ประมาณเกือบ50 เมตรครับ40 กว่าเมตรไปหา50 เมตร ถ้า บ่อที่เราขุดเจาะตรงนั้นนะครับ เราดูกราฟน้ำแล้ว น้ำชั้นน้ำตาใหญ่อยู่ประมาณ40 กว่าไปหา50